ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เรื่องเงินเรื่องใหญ่เซอร์จิมสั่งเข้มงวดดิวเซิร์กซีต้องขายขาดเท่านั้นปัดข้อเสนอยืมตัวเรียบร้อยล่าสุดวันที่หกธันวาคมตลาดนักเตะใกล้จะเปิดมาอัปเดตดิวขาออกกันก่อนหลังมีรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวของเซอร์จิมได้สั่งคุมเข้มดิวการย้ายออกของโจชัวเซิร์กซีโดยจะไม่พิจารณาข้อเสนอการยืมตัวแต่อย่างใดหลังจากที่ตัวของเซิร์กซีสตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ย้ายมาจากโบโลญญามาร่วมทีมแมนยูด้วยค่าตัวเบื้องต้นจำนวน สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ซึ่งในตอนนั้นเป็นยุคของเอริกเทนฮากนะครับแต่หลังจากการมาของรูเบนอโมริมดูเหมือนว่าโอกาสการเล่นของเซิร์กซีจะน้อยลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อในฤดูกาลนี้ทีมปีศาจแดงเน้นไปที่การเสริมผู้เล่นเข้ามาสู่ทีมอย่างหนักรวมไปถึงนักเตะเก่าอย่างเมสันเมาส์ในฤดูกาลนี้ตัวของเมาส์กลับมาฟิตพร้อมลงสนามนะครับทำให้โอกาสของเซิร์กซีดูเหมือนว่าจะมีจำกัดแต่ในตอนนี้ช่วงที่เชสโก้บาดเจ็บตัวของเซิร์กซีก็มีโอกาสลงสนามมากขึ้นนะครับและยิงประตูแรกให้กับทีมในฤดูกาลนี้ไปแล้วและตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าตัวของกองหน้าชาวดัตช์วัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ตัวของนักเตะต้องการย้ายออกจากทีมในตลาดรอบต่อไปโดยมีข่าวว่าจะย้ายกลับไปเล่นในกัลโช่ซีเรียอิตาลีเพราะเนื่องจากมีหลายทีมสนใจเซิร์กซีโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมโรม่าที่มีจานปีเอโรกัสเปเรนี่คุมทีมดูเหมือนว่าจะอยากได้ตัวเซิร์กซีไปร่วมทีมมากที่สุดและได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในรูปแบบการยืมตัวมาให้แมนยูแล้วหลังเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางด้านคอริเอเล่เดลโลสปอร์ตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้เปิดเผยว่าทีมหมาป่าแห่งกรุงโรมมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับแมนยูได้และรวมไปถึงตัวนักเตะก็พร้อมย้ายทีมหลังมีการยื่นข้อเสนอยืมตัวพ่วงด้วยค่าเช่าจำนวน สี่ ล้านยูโรซึ่งในรายละเอียดของรายงานระบุว่าโรม่ายื่นข้อเสนอเบื้องต้นเป็นการยืมตัวพ่วงเงื่อนไขซื้อขาดหากว่าทีมสามารถผ่านไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าได้สำเร็จแต่รายงานอัปเดตล่าสุดวันที่ เจ็ด ธันวาคมบอกว่าเงื่อนไขนี้โดนแมนยูปฏิเสธไปแล้วโดยรายงานอีกฉบับของเมโทรเผยว่าเซอร์จิมแรดคลิฟได้กำหนดการเจรจาอย่างเข้มงวดสำหรับตลาดนักเตะที่จะมาถึงพร้อมยืนยันว่าแมนยูจะไม่มีการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆในช่วงตลาดนักเตะมกราคมซึ่งรวมไปถึงในเคสของเซิร์กซีด้วยหากมีการยืมตัวจะต้องบังคับซื้อขาดเท่านั้นในเงื่อนไขที่สามารถเป็นไปได้ง่ายนะครับหรือไม่ก็ขายขาดไปเลยโดยวางค่าตัวของเซิร์กซีไว้ที่ สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ในราคาเดียวกับตอนที่แมนยูซื้อมาจากโบโลญญาก็ต้องแบบนี้นะครับถ้าจะมาขอยืมตัวไปใช้แบบฟรีๆส่วนตัวแอดมินก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าขุมกำลังของเราก็ค่อนข้างมีน้อยก็ยิ่งทำให้ตัวเลือกในแดนหน้าของเราน้อยลงแต่ถ้าสามารถขายขาดออกไปในราคาที่ไม่ขาดทุนหรือว่าขาดทุนเพียงเล็กน้อยเราก็จะมีทุนไปซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมต่อไป ไม่รอช้าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแอบมองอยู่ตลอดสื่อสเปนยืนยันอีกเสียงชาบี้พร้อมคุมแมนยูกลางฤดูกาลทันทีพร้อมเปลี่ยนระบบเป็น สี่ สาม สาม ในเมื่อตอนนี้อโมริมเริ่มสูญเสียศรัทธาข่าวกุนซือคนใหม่ก็เริ่มมีข่าวกลับมาหนักขึ้นนะครับและล่าสุดวันที่เจ็ดธันวาคมสื่อสเปนทำแฟนบอลแมนยูเนื้อเต้นหลังมีการเปิดเผยว่าตัวของชาบีเอเนเดสสนใจคุมทีมปีศาจแดงจริงหากว่าตัวของอโมริมขาเก้าอี้หักกลางฤดูกาลโดยในรายงานเผยว่าตัวของชาบี้ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนระบบให้แมนยูกลับมาใช้ สี่ สาม สาม อีกด้วยเพราะเชื่อว่านักเตะในทีมปีศาจแดงชุดปัจจุบันมีคุณภาพสูงพอที่จะสามารถกลับไปเล่นถ้วยยุโรปได้อย่างแน่นอนตามรายงานฉบับล่าสุดของมาก้าสื่อแดงกระทิงดูนะครับได้เผยว่าชาบีเอเนเดสกุนซือชาวสเปนเขาและทีมงานมีความพร้อมอยู่เสมอที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงทันทีในช่วงกลางฤดูกาลหากได้รับข้อเสนอหรือการติดต่อเข้ามาโดยไม่สนด้วยว่าบอร์ดบริหารจะให้เงินเสริมทัพในช่วงกลางฤดูกาลหรือไม่เพราะเนื่องจากตัวของชาบี้มองว่านักเตะในทีมชุดปัจจุบันของแมนยูมีศักยภาพมากพอที่จะสามารถกลับไปเล่นในฟุตบอลยุโรปได้หลังที่ผ่านมาตัวของกุนซือวัย สี่สิบห้า ปีปฏิเสธหลายข้อเสนอเพราะมองว่ายังไม่ใช่โปรเจกต์ที่เขาอยากทำและในตอนนี้อนาคตของอโมริมก็กำลังถูกสื่อหลายสำนักมองว่าแขวนอยู่บนเส้นด้ายอย่างแท้จริงอีกครั้งแล้วนะครับหลังพลาดโอกาสพาแมนยูขึ้นไปอยู่หัวตารางเนื่องจากว่าทีมยังกลับมาวนลูปผลงานไม่สม่ำเสมอทำให้อนาคตของกุนซือชาวโปรตุเกสกลับมาเป็นเครื่องหมายคำถามอีกครั้งนะครับว่าเกมต่อไปหากแมนยูบ๊วยติดคอพลาดท่าต่อวูฟแฮมตันทีมที่แพ้มาแล้วแปดนัดติดและถูกมองว่าน่าจะเป็นทีมที่มีโอกาสตกชั้นเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วแต่หากว่าทีมหมาป่ามีลูกฮึดเก็บสามแต้มแรกกับแมนยูได้ก็อาจจะเป็นการทำให้อโมริมขาเก้าอี้หักเช่นกันนะครับทำให้ล่าสุดมาก้าสื่อสเปนได้เผยว่าบอร์ดผีแดงเริ่มเล็งกุนซือใหม่ไว้เสียบแทนนายใหญ่ชาวเมืองฝอยทองหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันและหนึ่งในนั้นก็มีแคนดิเดตเก่าอย่างชาบีเอเนเดสรวมอยู่ด้วยโดยรายงานเสริมว่าอดีตโค้ชทีมบาร์ซ่าสนใจย้ายมาลิ้มลองความท้าทายในพรีเมียร์ลีกด้วยการคุมทีมแมนยูมากที่สุดและพร้อมพาแมนยูกลับมาใช้ระบบ สี่ สาม สาม ที่นักเตะในทีมเข้าใจและคุ้นชินมากกว่าและหลังจากที่สื่อสเปนอ้างชื่อชาบี้แฟนบอลแมนยูในโลกโซเชียลต่างก็พากันคอมเมนต์ในสื่อโซเชียลด้วยอารมณ์ดีดานะครับยกตัวอย่างคอมเมนต์เช่นชาบี้เขาเป็นมิดฟิลด์เขารู้ว่ากองกลางของเราแย่แค่ไหนและชาบี้จะทำให้คอบบี้เมนูอยู่กับพวกเราและจะได้รับโอกาสมากกว่าอโมริมเป็นต้นถ้าได้ชาบี้จริงต้องบอกเลยนะครับว่าสาธุแมนยูจะได้กลับมาเล่นในระบบ สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง สักทีนะครับบรูโน่ก็จะได้ไปเล่นในตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัดและที่สำคัญตัวของคอบบี้เมนูก็จะได้มีโอกาสพัฒนาฝีเท้าได้ลงสนามมากขึ้นเช่นเดียวกันเพราะเอาจริงๆแล้วถ้ามองตามผู้เล่นในทีมชุดปัจจุบันทีมปีศาจแดงของเราไม่จำเป็นต้องลงตลาดเดือนมกราคมเลยก็ได้นะครับถ้าหากใช้ระบบการเล่น สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ ส สอง สาม หนึ่ง แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับชอบหรือไม่สำหรับชาบีเอร์นันเดสลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูส่งแมวมองตามฟอร์มมูซาแข้ง new gen ทีมชาติกรีซล่าสุดมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งทีมแมวมองไปเพื่อติดตามผลงานของคริสโตนมูซาคิซิสกองกลางดาวรุ่งของโอลิมเปียกอสในเกมแชมเปี้ยนลีกกับราชันชุดขาวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากมีรายงานว่าหลายสโมสรในยุโรปต่างให้ความสนใจดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีรายนี้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมารวมไปถึงสโมสรในพรีเมียร์ลีกหลายแห่งหนึ่งในนั้นก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ตัวของกองกลางดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีรายนี้ได้สร้างความประทับใจให้กับเหล่าบรรดาแมวมองของหลายสโมสรโดยตัวนักเตะสามารถโชว์ฟอร์มเก่งให้กับสโมสรโอลิมเปียกอสในเกมที่แพ้ราชันชุดขาว สี่ ประตูต่อ สาม และล่าสุดเดอะมิลเลอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพิ่มความสนใจในตัวของมูซาคิซิสด้วยการส่งตัวแทนไปที่กรีซเพื่อคอยจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิดและที่น่าสนใจก็คือสโมสรราชันชุดขาวเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เชื่อกันว่ากำลังจับตาดูฟอร์มของกองกลางฝีเท้าโตเกินวัยรายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันหลังมีรายงานว่าตัวของมูซาคิซิฟนักเตะสามารถคว้ารางวัลโกลเด้นบอลจากตุ๊ตโต้สปอร์ตอันทรงเกียรติเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ทางด้านต้นสังกัดโอลิมเปียกอสประเมินค่าตัวของนักเตะไว้สูงกว่า สามสิบ ล้านปอนด์แต่อย่างไรก็ตามคาดว่าค่าตัวของนักเตะจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมเนื่องจากว่ามีความต้องการของหลายสโมสรเข้ามาซึ่งในตอนนี้นอกจากแมนยูกับมาดริดแล้วยังมีบาเยิร์นมิวนิกเอซีมิลานและรวมไปถึงทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลเชลซีและแอสตันวิลล่าก็เป็นอีกสามสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่สนใจกองกลางวัย สิบแปด ปีรายนี้เช่นเดียวกันสำหรับการซื้อเด็กส่วนตัวแอดมินมองว่าตอนนี้พอก่อนนะครับเพราะเท่าที่เห็นซื้อมาหลายคนไม่ได้ใช้สักคนนะครับสำหรับนักเตะดาวรุ่งของแมนยูในตอนนี้ไปเน้นที่ซื้อมาแล้วพร้อมใช้ทันทีก่อนนะครับน่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ถูกต้องที่สุดและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ เจ็ด ธันวาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ